ตอนนี้ผมได้เจอกับหมึกกระดองที่ความลึก 20 เมตรนะครับ ผมจะโชว์ skill ในจับมือเปล่าโชว์ไปเลย ต่อมานะครับนี่ก็เป็นปลากระมงมะพร้าวยักษ์นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นฝูง longtail tuna ที่แบบเต็มน้ำเลยนะแบบเยอะมากๆเลยนะครับทุกคน มาติดตามรับชมคลิปกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ
วันนี้ก็เป็นวันที่ 31 นะครับ วันสุดท้ายของปีนะมาดูนะครับ ว่าผมกับน้องพัดจะโชว์เทพสักแค่ไหนนะครับ
มันจะขี่นะ
เนี่ยคืออุปกรณ์ที่ผมจะต้องแบกไปนะครับ ซึ่งแม่งขี้เกียจแบกชิบหายแล้ว ผมหาเด็กแบกของหน่อยครับ มาแบกของให้ผมได้นะ แล้วก็ต้องแข็งแรงหน่อยนะครับว่าต้องแบกปลาผมด้วยปลาผมได้แต่ละวันคือได้เยอะ เรามันเทพ
มันมานะ
หมาน ตอนนี้พวกเรากำลังเดินไปขึ้นเรือนะครับ
ไกลไกลปล่อยไกล
ไกล โอ้ถีบอะไรถีบ
ไก่ไล่ตี โอ้เพลงโคตรเพราะ
เพลงโคตรเพราะพอลองตามดิ
มีพลัง
พี่ฟังแล้วง่วง ตอนนี้ผมก็ลงเรือแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้ผมขิงใครไปก็ผมก็ขออภัยด้วยนะครับแบบก็บางทีว่าคนมันไหลเกาะหัวไปก็คนมันหมานเกินนะ ตอนนี้มัน 9:30 แล้ว เราก็ตื่นเช้าทุกวันเลยนะพันนะ
ตื่นเช้ามาแล้วก็นอนเล่น
ตื่นเช้าเกิน
หลังจากที่พวกเราลีลากันได้สักพักหนึ่งนะครับ
มือถือ
พวกเราก็ได้ออกเรือมาแล้วนะ และส่วนนี้ก็เป็น story ที่ผมได้อัพลงเมื่อตอนเช้าของวันที่จะไปนี่นะครับ ก็แบบมันรู้อนาคตแล้วนะว่ามันจะเทพนะ ผ่านมาได้ประมาณสัก 40 นาทีก็ได้ถึงหมายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
แล้วตอนนี้กำลังจะ ใช้เบ็ดคัน300ในการจิกปลานะครับมาดูว่าปลาจะแดกหรือเปล่านะแล้วหลังจากที่ตกปลาแล้วปลามันก็ไม่แดกนะครับ เตรียมตัวลงไปย่ำกระหม่อมมันดีกว่านะไม่ชอบกินอะไรแบบนี้มากกว่านะครับปลา
หลังจากที่เตรียมตัวเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ได้หยิบฟินเทพและปืนคู่ใจโยนลงไปในน้ำนะ ลงมาผมก็ได้ขึ้นยางปืนนะครับ ก็แบบ วันนี้รู้สึกทรงพลังมากๆเลยนะ นี่คือการดำครั้งแรกของผมนะครับ ทั้งดำครั้งแรกของวันนะ ก็แบบมาดูนะครับว่าผมจะ เจอปลาอะไรหรือเปล่านะ ระหว่างที่ดำลงไปนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ ก็พูดเรื่อยเปื่อยแทนแล้วกัน ก็วันนี้ผมมีเวลาว่างนะครับ ผมก็เลย รื้อฟื้นคลิปที่จะตัดคลิปนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 31 เมื่อปีที่แล้วเลยนะ มันจะมีคลิปวันที่ 31 แล้วก็วันที่ 1 นะครับ วันที่ 1 และวันที่ 2 แล้วก็จะเป็นวันที่ วันไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มันมีอยู่ 4 คลิปครับ รอติดตามรับชมให้ดีนะ ผมลงมาจนถึงข้างล่างแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นความลึก 19 เมตรนะ ผมก็ได้เจอกับฝูงปลากระพงแดงนะครับ นี่เป็นปลากระพงแดงไซส์ 2 กิโลถึง 3 กิโลครึ่งนะครับ ผมก็จะเลือกตัวที่ยิงง่ายที่สุดนะ แล้วก็เรียบร้อยเลยครับ ยิงเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้ว่ายขึ้นผิวน้ำแล้ว ตอนนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรอีกนะครับ ก็ตัดขึ้นไปตอนที่หยิบปลาเลยแล้วกันนะ นี่ก็คือปลากระพงแดงไซส์ 2 กิโลกรัมนะครับ มาดูนะครับว่าผมจะปลดลูกดอกยังไงนะ เห็นคนถามกันมาเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เราก็จะ ดันลูกดอกขึ้นไปนะครับ แล้วก็หุบเงี่ยงปืนเข้ามานะ แล้วก็ดันลงไป แล้วก็จะบิดออกนะครับ แค่นี้ครับ ง่ายมากเลยนะ ต่อมาผมก็ได้ใช้ลูกดอกในการ ปิดชีพปลานะครับ โดยการแทงเข้าไปที่สมองนะ ตอนนี้ผมก็ได้เจอปลากุศลาดว่ายเข้าใต้ก้อนหินนะครับ ผมก็ได้เรียกพี่เขามายิงให้นะครับ ปืนพี่เขาสั้นและยิงง่ายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นความลึก 15 เมตรนะ ก็แบบเป็นความลึกที่กำลังพอดี ในการดำของพวกเราเลยนะครับ ไม่ตื้นเกินแล้วก็ไม่ลึกเกินนะ ผมกำลังจะลงไปปลดลูกดอกออกจากใต้ก้อนหินให้พี่เขานะครับ ผมก็ได้เจอกับตัวหัวเขาไซส์กำลังน่ารักเลยนะครับ ไซส์ไม่ใหญ่มากนะ ก็แบบตัว baby แบบนี้ก็แบบมันน่ารักดีอะ และนี่ก็เป็นปลากุศลาดตัวที่2นะครับ ที่ได้ยิงออกจากใต้ก้อนหินนะ ความลึกก็แบบ ความลึกก็กำลังดีเหมือนเดิม ความลึกตัวนี้ก็ 14 เมตรนะครับ เมื่อกี้ 15 ตรงนี้ 14 นะ ตอนนี้ผมก็กำลังจะโชว์ skill ในการไล่กระทืบหมึกกระดองนะครับ ก็ทุกคนสามารถกลั้นหายใจตามผมได้เลยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนก็สามารถเป็นเทพตามผมได้นะ เพียงแค่คุณกลั้นหายใจตามผมตั้งแต่ ต้นคลิปจนจบคลิปนะครับ คลิปนี้ก็ยาวเกือบ 20 นาทีนะ ถ้าคุณกลั้นหายใจได้นี่เดี๋ยวผมคารวะเลยครับ ตอนนี้ผมได้ลงมาที่ความลึก 10 เมตรนะ ผมก็ได้มองไปเห็นหมึกกระดองเว้ย เห็นขาวๆนั่นไหมครับ สายตาเทพไงก็แบบมันสะดุดตาแบบมันมีหมึกกระดองที่ตัวนึงมันสะดุดตา หมึกกระดองตัวที่มันทำตัวสีขาวๆนี่ก็เป็นหมึกกระดองตัวผู้นะครับ มันมีหมึกกระดองตัวผู้2ตัวนะมันจะแย่งตัวเมียกันอยู่อะมันแบบผมก็จะไม่รอช้าที่จะไป แยกตัวผู้ออกให้สักตัวงี้ไงแบบไม่ต้องให้มันต่อยกันเองไงครับ ผมจะต่อยมันแทนนะ ต่อยมันแทนมันจะได้ไม่ต้องต่อยกันเองให้เหนื่อยนะ พอลงมาผมจะจับปลา2มือเว้ย จับตัวแรกไม่โดนตัวที่2ก็หมับเข้าให้แบบ มันรวดเร็วซะเหลือเกินนะครับ แบบ มันไม่เหมือนตอนกลางคืนนะ ถ้าตอนกลางคืนหมดเลยตายทั้ง3ตัวแบบจับยัดใส่ท้องเลย ผมเลยจับอีกรอบนึงครับ เฮ้ย มันก็ไม่ให้จับนะก็แบบตอนนี้ผมก็เริ่มกลั้นหายใจไม่ไหวแล้วลงมานานแล้วนะ ผมก็จะไม่รอช้าที่จะเล็งแล้วก็เหนี่ยวไกไปเลยนะครับ ขึ้นปืนแทบตายมายิงหมึกกระดอง แล้วหมึกกระดองตอนนี้ก็น้ำหนัก2กิโลกว่าเลยนะครับ แบบตัวมันใหญ่มากเลยนะ แล้วสุดท้ายผมก็ได้แค่ ตัวเดียวเว้ย3ตัว ถ้าผมยิงตั้งแต่แรกแล้วผมจะได้ถึง2ตัวเลย ยิงตัวผู้ไปทะลุไปโดนตัวเมียเงี้ย ขึ้นมาก็แบบ เกือบตาย นี่นะครับความลึก 19.7 เมตร ใช้เวลา 1 นาที 35 วินาทีนะครับ โดยปกติแล้ว เวลาประมาณนาทีครึ่งนี่ก็สามารถกั้นได้สบายเลยนะครับ แต่ว่าผมลงไปข้างล่างผมขยับร่างกายมากเกินไปนะก็ทำให้ร่างกายสูญเสียออกซิเจนนะครับ ก็เลยทำให้ผมกั้นหายใจได้น้อยลงนะ นี่ก็คือหมึกกระดองตัวโคตรใหญ่เลยนะ เนี่ยเบ่งเลย ต่อมานะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ดำมาหัวกองนะครับ แล้วก็ได้ยินเสียงน้องพัดยิงนะ เนี่ยเมื่อกี้เสียงน้องพัดยิงด้วย ผมก็ได้มองไปทางน้องพัดเลยนะว่าน้องพัดจะยิงปลาอะไรนะครับ น้องพัดว่ายขึ้นมาแล้ว เห็นขาวๆนั้นผมก็คิดว่าเป็นปลาอะไรสักอย่างขึ้นมาแบบโหตัวโคตรใหญ่เลยครับ เป็นปลากระมงมะพร้าวนะ ช็อตที่น้องพัดยิงเป็นช็อตที่สวยมากเลย ถ้าน้องพัดได้ถ่ายช็อตนี้ก็แบบล้านวิวอะบอกเลยช็อตเนี้ย
ปิด
ช็อตที่ยิงนะครับก็เป็นช็อตที่ปลาว่ายเข้ามาแบบช้าๆเลยนะ แล้วน้องพัดก็ได้เล็งไปที่สมองนะครับไปจุดตายแบบกดโป๊กเดียวตายเลยนะ แบบว่ายๆอยู่แล้วปลาก็ร่วงแบบทันทีเลยนะ แบบเป็นช็อตที่โคตรจะสวยเลยเว้ย
เป็นกี่ตัว
เดียวตกใจหมดเลย อยู่ว่ามาครับ
20 กว่า
เกยเพี้ยเลยพระเยียเกยฟองข้างไปช้าเลย
หลังจากที่ยิงขึ้นมาแล้วนะครับ พวกเราก็ไม่รอช้าที่จะปาดเหงือกเพื่อให้เลือดออกมานะ ปาดเหงือก ปาด แทง ต้องบอกว่าปาดไป พูดอะไรวะเนี่ย ต้องบอกว่าปาดเหงือกแล้วก็ปาดเส้นเลือดใหญ่นะครับ เพื่อให้เลือดออกมาแบบเยอะๆเลยนะ จะได้ทำให้เนื้อปลามันจะยอดเยี่ยม หลังจากที่ได้ปลาตัวเมื่อกี้เสร็จแล้วครับ เราก็ไม่รอช้าที่จะรีบว่ายน้ำกลับขึ้นเรือเลยนะ ไม่ใช่อะไรนะครับ อยากถ่ายรูปลงเพจไง ถ่ายรูปลงเพจแล้วขิงเงี้ย
โอเคคือขิงก่อน
กรี๊ดเลย
ละ ได้ขิงละ
นี่ก็คือผลงานรอบแรกของพวกเรานะครับ ขึ้นมาได้แป๊บหนึ่งนะครับ ก็มีเรือตกปลามาขอซื้อปลาไป2ตัวแล้วก็เป็นปลากุสลา2ตัวนะครับ
เอองั้นไว้นั่นแหละ
สลัดตัวใหญ่นะ
อันนี้ได้ปลาสีขนตัวหนึ่งนะครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ ดูเทียบกับส้นตีนนะครับ
หลังจากที่ผมขึ้นมาขิงกันเสร็จแล้วนะครับ
ปลาสีขน
ผมก็ได้ลงไปยิงปลานะ ผมได้ยิง แล้วยิง แล้วก็ยิงอีก ยิงไม่หยุดเลยนะครับ แล้วก็ตัดภาพบนเรือนั่นคือเวลาเดียวกันนะครับเป็นพี่เขาก็ตกปลาบนเรือกับน้องพันธุ์นะ
เฮ้ย
ต้องเปลี่ยนเหยื่อ
แล้วผมก็ตัดภาพมาที่ผมอีกครั้งหนึ่งครับ ผมก็ได้ยิง ยิง แล้วก็ยังยิงอีกนะครับ ต่อมานะครับน้องพันธุ์แล้วก็พี่เขาก็ได้ขับเรือมาเพื่อที่จะรับแล้วนะครับ ผมก็บอกว่าตรงนี้น้ำมันดีก็ขอดำตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ มาดูนะครับว่าครั้งนี้ผมจะดำลงไปเจอปลาอะไรและจะยิงปลาอะไรให้ผู้ชมได้รับชมกันนะครับ นี่คุณก็อยู่ในช่วงที่ผมไม่รู้จะพูดอะไรอีกแล้วนะ ก็แบบกำลังดำลงไปอ่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่ไม่เจออะไรเลยเว้ย มันไม่มีอะไรให้พูดอะก็แบบจะพูดเรื่อยเปื่อยไปนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับว่า ผมได้เห็นตะกอนเม็ดที่ 3,843,223 แล้วนะครับ เนี่ยมันลอยผ่านหน้าไปเมื่อครู่เลยนะ ตอนนี้ผมได้ลงมาที่ความลึก 20 ถึงบอกว่าตรงนี้ยังไม่ถึง 20 เมตรนะครับ ตอนนี้ประมาณ 17 เมตรนะ ผมได้ไหลลงมาจนถึงความลึก 21 เมตรนะครับ ผมก็ได้เจอกับ ปลากระมงหางเหลืองนะ หรือว่าปลากระมงเกื้อนนะครับ เนี่ยมันกำลังจะว่ายมาแล้ว มันจะไม่มาหรอก แต่ว่ามันกำลังจะว่ายมาแล้ว มายังวะ โอเค ตอนนี้มันมาแล้วนะครับ กำลังว่ายมาแบบช้าๆเลยนะ ผมก็ได้ค่อยๆแหย่ปืนไปนะครับ เพื่อที่จะค่อยๆจิ้มเอวไปนะ แล้วก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ว่ายขึ้นผิวน้ำนะ ตรงนี้ก็น้ำไม่ค่อยลึกนะครับ นิดเดียวนะ แต่เห็นมันผิวน้ำอยู่ใกล้ๆก็ว่ายแบบ มันนานจังว่ากว่าจะถึงผิวน้ำเนี่ย ขึ้นมาแต่ละครั้งก็แบบว่ารู้สึกแบบ เฮ้ยเกิดใหม่ครั้งที่ 100 ของวันนะ เดี๋ยวก็ได้สาวเชือกปลาขึ้นมานะครับ มันช้านะ ตัดภาพไปตอนนี้เอาปลาขึ้นมาเลยแล้วกัน ตอนนี้ผมก็ได้ดึงปลาขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เป็นปลากระมงนะ ตัวนี้ก็ไซส์ 4 กิโลกรัมพอดีเป๊ะๆเลยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ มาดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ดำลงมานะครับ แล้วก็จะกอแบบ speed แบบรวดเร็วเลยนะ ก็ลงมาถึงความลึก 19 เมตรนะครับ ผมก็ได้เจอกับปลากระมงหางเหลืองอีกแล้วนะ ว่ายมาช้าๆแบบนี้ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะกอแบบ speed ขึ้นอีกรอบนะ หลังจากที่ผมได้ทำเวลาให้เร็วขึ้นนะครับ ผมก็ได้ดึงปลาขึ้นมาแล้วนะ นี่ก็เป็นปลากระมงหางเหลืองอีกตัวนึงครับ ตัวนี้ก็ไซส์ 4 กิโลกรัมพอดีเป๊ะๆอีกตัวหนึ่งนะ แบบไซส์เท่ากันกับตัวเมื่อกี้เลยนะครับ ตอนนี้ทุกคนสามารถกลั้นหายใจตามผมได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นช็อตที่รู้สึกว่ากลั้นหายใจได้นาน ไม่เชิงว่าอยากกลั้นนานหรอกครับ ก็แค่แบบว่ามันต้องมีเหตุจำเป็นที่ต้องให้อยู่ใต้น้ำนานเลยครับ มาดูนะครับว่าผมจะเจออะไรนะ นี่ทุกคนก็ ดูแบบ ไม่มีเสียงผมพากไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอหยุดสักแป๊บหนึ่งนะพักคอก่อน นี่ก็คือฝูงปลากระมงหางเหลืองนะครับ เป็นฝูงที่แบบตัวใหญ่มากเลยนะ ตัวแบบไซส์ 5 กิโลบวกทุกตัวเลยนะ น่าจะมีสัก 7-8 โลอะตัวใหญ่สุดอะ มันว่ายไปโฉบออกไป ว่ายเข้ามาแล้วก็โฉบออกไปแบบเนี้ยครับ มันกวนตีนนะครับ ในช็อตนี้ผมสามารถยิงได้นะ แต่แบบผมเลือกเยอะไง แบบเหมือนว่าตัวนี้มันใหญ่แล้วอะ แล้วมันก็แบบ เหมือนตัวนี้จะใหญ่กว่าอีกอะ ก็แบบจะยิงอีกตัวหนึ่งก็แบบอดนะ สุดท้ายก็อดนะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่ากลั้นหายใจไม่ไหวนะ ผมก็ ขึ้นดีกว่านะ ผมได้มองไปข้างบนนะครับ ก็ได้เจอกับฝูง Longtail Tuna แบบเต็มน้ำเลยเว้ย ดูดิแบบโคตรเยอะเลยนะ ผมก็ถ้าผมตามปลาต่อไปอีกสัก10วิเนี่ย บอกเลยว่า อวสานเทพนนท์นะครับ แบบนี้ผมไม่ไหวแล้ว ผมได้ว่ายขึ้นผิวน้ำแบบไม่สนใจอะไรแล้วนะ ส่วนฝูง Longtail Tuna ฝูงนี้มันก็ไม่ว่ายหนีผมเลยครับ ก็ว่ายตามผมขึ้นมาด้วย จากความลึก 18-19 เมตรอะ มันก็ว่ายตามขึ้นมาจนถึงผิวน้ำอะ ตอนนี้ร่างกายผมมันไม่ไปตามที่สมองผมสั่งการนะครับ แบบมันจะร่วงอย่างเดียวเลยเว้ย หลังจากที่รวบรวมสติกลับมาได้แล้วนะครับ ผมก็ได้กั้นหายใจแบบเฮือกเข้าไปแล้วลงไปยิงปลา Longtail Tuna นะ ว่ายมาฝูงแบบเต็มน้ำเลยนะครับ เลือกยิงไม่ถูกเลยนะ ผมก็หาตัวที่ยิงใกล้ที่สุดแทนแล้วกัน แบบมันไม่ไหวแล้วอะ ยิงตัวไหนก็ยิงไปเถอะเงี้ย หลังจากที่ปลดปลาทูน่าเมื่อกี้เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ได้ลงมาอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็ได้เจอกับปลากระมงหางเหลืองอีกแล้วนะ ผมก็ได้ ยิงไม่ถึงนะครับที่ยิงปลาเมื่อกี้เสร็จนะครับ ผมก็ได้ขึ้นมาบนเรือนะนั่นคือผลงานรอบสุดท้ายของผมในรอบที่2ของวันนะครับ แล้วพวกเราก็ได้นั่งเรือกลับฝั่งกันนะ ตอนนี้ก็ได้ถึงฝั่งกันแล้วนะครับ
แล้วถ้าเราปล่อยตัวนี้ไปนะ
นี่นะครับคางคกคือมันติดในกระสอบตั้งแต่ในเช้าแล้วน้องพัดก็โอ้ยใส่เอาไว้ใต้นั่นน่ะเพื่อไม่ให้มันร้อนรายไป <laughs> แล้วก็เอาขึ้นปล่อยมันบกไป ปล่อยเสร็จโดนน้ำนะ โอ้ใจบุญ โอ้ไปคกหนึ่งตัวแต่ยิงปลาวันเป็นร้อยตัว
ทุนมหาศาล
พัดหัวมงพร้าวเลยพัด
ไอ้นั่นโคตรน่ากลัวเลย
มองตายอยู่เลยมองอยู่ ก็บอกแล้วนะวันนี้เผลอขิงกันไปก็ขอโทษด้วยนะครับ
ขอ
ขออภัยนะ ขิงวันสุดท้ายของปีนะ โอ้ ยก บาดมือ <laughs> กี่โลมาเดา
20
พอดีเป๊ะเลยใช่ไหม แล้วกูว่าประมาณนั้น <laughs> ต้องหานักกล้ามมายกปลาให้เรา
ลงกุญแจรถ อยู่ที่ เซฟอยู่ที่กระเป๋า
ที่เราคาดการณ์กันไว้ว่า
แต่ช่างพัง
20 โล
รสชาตินี่20 พอดี
มันระเหยแน่เลยพัดมันระเหย
คลิปนี้ก็จบลงกันไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่านะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หากผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมก็จะพยายามตอบให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ใครที่ชอบก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่ชอบก็มึงไม่ปิดคลิปไปละ